ครับสวัสดีครับผมนะฮะพบกับผมกับผมนะฮะกับช่องนี้ครับผมนะฮะช่องที่บอกตรงว่านะฮะท่านผู้ชมห้ามพลาดนะครับผมนะเพราะว่าผมจะพาทุกท่านนะฮะท่านผู้ชมนะฮะสำหรับขาแว้นขาสกอยของเมืองไทยฮะที่มีรถสวยๆงามๆหรือรถที่แบบบอกตัวเองนั้นว่าแรงนะฮะเอามาโชว์ในช่องนี้ครับผมนะกับช่องไอยะปะเฮ้ยฮะสก๊อย Thailand ครับผมนะฮะทุก อี พี อี พี ครับผมนะวันนี้ฮะท่านผู้ชมครับผมมาอยู่ที่จังหวัดนครปฐมครับท่านผู้ชมครับรถจะชนกูตายไว้นี่ฮะชนกูตายไว้นี่ฮะโอ้ยรถเยอะมากฮะถนนตอนนี้บ้านแถวๆนี้ครับผมนะฮะอ่ะเจ็บเถอะแป๊บหนึ่งครับผม โอ้โหรถเยอะมากวันนี้ฮะผม บอกตรงว่าห้ามพลาดฮะเพราะว่าอะไรฮะวันนี้ ผมมีน้องชายคนหนึ่งครับบอกว่ารถเขานั้นแรงมากเขามีรถเอ่อ เวสป้าเก่าถึงเจ็ดสิบกว่าปีเฮ้ยเจ็ดสิบกว่าปีเลยครับผมนะฮะเขาจะมีของดีอะไรนั้นเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเขาครับผมนะครับเวสป้าพูดง่ายกับมวยขโมยพ่อมาเลยวันนี้
Surprise, motherfucker.
อ่ะเดินตามผมมาครับเดินตามผมมานะฮะท่านผู้ชม
Surprise, motherfucker.
จอดรอเราอยู่แล้วครับผมนะฮะท่านผู้ชมฮะจอดรอเราอยู่แล้วครับมา เจอคุณหมอครับผมนะฮะมาเข้ามาครับผมฮะ
ครับ
สวัสดีคุณหมอครับสวัสดี
สวัสดีครับ
นะฮะคุณหมอครับผมนะฮะหรือเราเรียกกันคือม็อกโคน่าใช่ไหม
ครับผม
ม็อกโคน่าครับผมจริงๆผมรู้จักกับน้องม็อกเนี่ยมานานแล้วมานานมานานหลายร้อยปีแล้วแหละ
Surprise, motherfucker.
โอ้โห เยอะเกิน
เยอะเกินเกินดีไหม โอเควันนี้น้องม็อก รุ่นอะไรนะ
Lambretta ครับ
Lambretta
Lambretta
โอ้โห Lambretta
Surprise, motherfucker.
ถ้าพูดถึงเรื่องอายุเนี่ยประมาณสักเท่าไหร่
โหพี่ปีน่าจะผลิตปีหกศูนย์ได้มั้งพี่
หกศูนย์
หนึ่งเก้าหกศูนย์
หกศูนย์ เฮ้ยเกิดเกิดกันยังเนี่ย
หนึ่งเก้าห้าแปดหนึ่งเก้าหกศูนย์ยังเลย
ยังเนี่ยพอเป็นรถของ
ของคุณพ่อครับแล้วพ่อ
ของคุณพ่อคุณพ่อชอบเก็บของสะสมเอาไว้
ใช่
ได้ข่าวว่าไม่ยอมขายเลย
ไม่ใช่
ใครมาติดต่อเท่าไหร่ก็ไม่ยอมขายครับรถคันนี้นะฮะแต่ลูกชายวันนี้ขโมยมาแรงครับผม
โอ้อะไร น่าจะเป็นชื่อรุ่นเลยพี่ทีวี
ทีวี ทีวีจอแบนหรือเปล่าผมทีวีจอแบนหรือเปล่าผมไม่ใช่
หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถ้า รุ่นนี้มันเป็นซีซีไหม
ใช่พี่ซีซีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าซีซี
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า
ใช่
อุ้ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเลยเหรอ เว็บผมยังร้อยสิบเองนะเว็บผมยังร้อยสิบเองนะ ร้อยสิบเองนะเว็บผมเนี่ยอ้าวนะฮะผมระหว่างที่เราคุยกันไปครับผมนะท่านผู้ชมฮะก็จะให้ท่านผู้ชมได้ชมนะฮะว่าเฮ้ย มันยังขับได้ นะ ขับได้
สตาร์ทติดแบบเลย
สตาร์ทติด สตาร์ทติด นะท่านผู้ชมฮะ ก็ยังคงความงามความแบบเขาเรียกไงเขาเรียก
คลาสสิกพี่คลาสสิก
คลาสสิกนะคลาสสิกจริงแล้วก็หายากมากทุกวันนี้บอกตรงว่า ประมูลราคาไม่ได้ไหม ราคานี่คือแบบ
น่าจะ ไม่รู้นะผมว่าน่าจะถึงแสนนะ
นะ เป็นแสนนะ
ถ้าเดามันหมื่นเกือบแสนได้ผมว่า
เหรอแต่แต่ผมว่าน่าจะเยอะกว่านั้นนะเพราะว่า สำหรับคนที่ชอบของเก่าจริงๆเนี่ยนะผมรุ่นนี้มันเป็นของแท้ โอ้โหนะ แต่จริงเขาบอกว่าจะเก็บไว้ให้ลูกชาย
ครับ
มีลูกชายคนเดียวด้วย
ครับ
มีเมียยังครับ
เบียร์ยังไม่มี
Surprise, motherfucker.
ยังไม่มีเลยเหรอโอ้เอาละวันนี้คุณม็อกได้ข่าวว่า วันนี้คุณพ่อมาอยู่แอบเอามานะครับ
ใช่
แอบเอามา แอบเอามาเพื่อจะมาลองความแรงให้เราดู นะฮะจะมาท้าแข่งใครนะ
วัยรุ่นเดี๋ยวนี้พี่
วัยรุ่นแถวนี้
แต่บอกว่ามีรถแบบดีๆแรงๆ
รถดีๆแรงๆเนี่ย
ใช่แข่งรถผมก็ไม่รู้รถอะไร
เหรอ คุณมั่นใจแค่ไหน
ต้องดูรถคู่แข่งก่อน
เหรอฮะ
ใช่
ว้า ท่านผู้ชมฮะติดตามดูให้ดีฮะวันนี้ ผมจะให้คุณบอกนั้นแข่งกับไอ้กาเหว่าครับผมนะฮะไอ้กาเหว่ามีรถรุ่นอะไรนะ
ไม่รู้ผมยังไม่รู้ยังไม่เห็นอ่ะคันนี้ปะเนี่ย
ฮะ อ่ะคันนี้เปล่า
คันนี้ปะ
นี่คันนี้
โอ้โห
ท่านผู้ชม
ตายเอ๊ะ
คันคันนี้นะฮะคันนี้เดี๋ยวจะคันนี้ฮะท่านผู้ชมคันนี้จะแข่งกับคันนี้ มาดูกันว่าจะแรงแค่ไหนครับผมนะฮะของไอ้เจ้ากระบอกครับวันนี้น้องงอกจะมาแข่งกัน เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับ ว่าความแรงของ รถคันนี้ เจ็ดสิบกว่าปีเนี่ยมันจะแรงแค่ไหน นะโอเค เตรียมพร้อม
ครับผม
เตรียมพร้อมครับผม ลุย
ไอ้น้อง ได้ข่าวว่าจะแข่งกับพี่เหรอ คิดผิดคิดใหม่ เดี๋ยวรู้เลย รุ่นเนี้ยมันรุ่นอะไร นี่ ของพี่มันเมตรเมตร หัวโต หัวโต
Surprise, motherfucker.
จะลองท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองให้ท่านผู้ชมดูว่ามันจะแรงแค่ไหนเดี๋ยวผมลองก่อนด้วยกันอ่ะดูกัน โอ้ย โอ้ยท่านผู้ชม มันแรงมากครับท่านผู้ชม เฮ้ย มันมันเอามันเอาเครื่องมาฮะท่านผู้ชม
หมดกัน อะไรของพี่เนี่ย โอ้ ไปลงลงไป
โอ้ย โอ้ โอ้ย ไอ้เชี่ยใจหายแวบเลยฮะท่านผู้ชม เอ็ง ใจหายแวบไอ้เชี่ยอันนี้จริงๆดูน้ำตาผมเนี่ย โอ้ ผมไม่ได้แกล้งนะผมไม่ได้เฟกครับน้ำตาผมแตกจริงในด้วยความที่แบบ ไม่คิดนี่มันจะแรงจริงอะ
อะไรทีเนี้ย ทีเนี้ย
โอ้เฮ้ยรถคุณจอดนี่ฮะอุ้ย
อุ้ยพี่
มาแล้วท่านผู้ชมครับถึงเวลาที่สองนี้ จะโชว์ความแรงแล้วท่านผู้ชมติดตามมาดูกัน ห้าสี่สามสองหนึ่งไป สองนี่
เฮ้ย
กระจอก
จอกมากพี่ โอ้รถอะไรไปแข่งกันไม่รู้ โอ้เซ็ง
เอาละท่านผู้ชมครับผมฮะเห็นแล้วหรือยังครับว่าโหคันนี้ไม่ธรรมดาจริงๆครับผมนะฮะเจ็ดสิบปี โอ้โหสุดยอดฮะเมื่อกี้คุณม็อบรู้สึกเป็นไง
ดีพี่แรง
ดีอะ
<laughs> นึกว่าแพ้แล้วตอนเมื่อกี้
โอ้คุณเห็นเห็นหรือยังครับเมื่อกี้โอ้โหเฟี้ยวฟ้ามากบอกตรงว่าคันนี้ไม่ธรรมดานะฮะคุณก็บอกเป็นไงคันนี้ ยอมเลย
เก่าจริงเก่าแต่เก่ายอมแรงแรง
นะฮะ โธ่แล้วก็บอกว่าทีเด็ด <laughs> แล้วบอกทีเด็ด
แต่ว่ากล้องมีปัญหา
นะ กล่องกล่องมีปัญหา นะกล่องอะไรฮะ
กล้องไฟเนี่ยน้ำยามันตัดตึ๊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 ดตัด
โอ
เลยสับเกียร์วืดเว้าด้วยอะไรด้วย
้ มีปัญหา นะฮะแต่เดี๋ยวคุณต้องแก้ตัวอีกใช่ไหม
แก้อีกแก้อีก
แก้ตัวอีกแล้วคุณต้องไปแต่งรถมาใหม่
ทำไมทำไม
ทำใหม่ครับผมนะฮะเอาละครับผมนะฮะท่านผู้ชมฮะขอบคุณมากๆครับผมนะที่เสียเวลาชมกับเรานะฮะไอยาป้าเฮ้ยครับผมนะฮะกับ แวนบอยสกอย THAILAND ครับผมนะฮะคุณมีรถดีๆรถ พูดง่ายๆว่าคุณคิดว่าของคุณเจ๋งอ่ะ ติดต่อทางเพจเรามาได้เลยครับผมนะฮะเพจเราอยู่ด้านล่างนะครับผมนะฮะเดี๋ยวช่องนี้ผมจะหาสรรหา
รถแปลกๆรถแปลกๆ
รถคันที่แปลกๆนะฮะของแปลกๆของหายากหรือไม่ก็รถที่มีเจ้าของรถไม่จะเป็นรุ่นใหม่รุ่นเก่าเอามาโชว์ความสามารถกันนะครับติดต่อเรามาครับผมนะฮะผมมีค่าขนมให้คุณด้วยผมบอกให้ผมไม่ได้ว่า ให้ถ่ายฟรีนะครับ ผมบอกเลยว่าผมมีค่าขนมค่าน้ำมันให้คุณนะฮะพูดง่ายกับคนนี้ก็ผมก็ให้ไปเอ่อข้าวกล่องหมูข้าวกล่องหมูกรอบ หนึ่งกล่องนะ <laughs> เอาละครับผมนะติดต่อเรามาครับผมนะฮะติดต่อมาเราจะไปถ่ายนะฮะคุณมีคนเดียวหรือมีเป็นแก๊งเชิญเลยครับผมนะฮะผมจะไปถ่ายคุณโอเคฮะวันนี้ขอบคุณน้องมากๆขอบคุณขอบคุณจริงๆครับผมนะฮะแม่รถคันนี้แรงจริงครับสุดยอดโอเคคลิปต่อไปจะเป็นอะไรแล้วนะครับผมนะฮะรถจะเป็นของใครติดตามครับผมวันนี้สวัสดีครับ โก้